เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมมาครับ วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟ EP ที่ 7 หรือ EP ที่ 7 นะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟผม อันที่ 2 เองนะครับ ผมไม่เอา li.cc แล้วเพราะมันยุ่งอะมันปลด OP ผมมา ชอบเล่นมั่วนะฮะ ก็มาเล่นเซิร์ฟนี้กันเลยนะครับ นี้มันแน่นะครับ เพราะกำลังสร้าง spawn อยู่ นะฮะ เดี๋ยวมันก็เสร็จเองแหละนะฮะ
ขอไปห้องน้ำก่อนนะคะ
สร้าง spawn ต่อ นี่ก็คือ spawn ของผม นะฮะ วางเข้าไป สามารถมาเล่นกันได้นะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ IP
แล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลา นี่พลอยแสง แฟนเราเอง
มาเล่นกันได้นะครับ เพราะมันมาก เดี๋ยวก็มีปลั๊กอินแหละ ถ้าเกิดช่วยกันเติมนะ ทำแบบนี้ ก็จริง แค่โปรโมทเซิร์ฟยังสร้างไม่เสร็จก็รอกันสร้าง มาใครจะมาก็มาได้นะครับ ใช้เวอร์ชัน 0.16.2 หรือ .0 ก็ได้ .0 ก็ได้นะครับ จุดไหนก็ได้อะ จุดไหนก็ได้ .1 .2 .3 .4 .5 .6 .7 เนี่ย ได้หมด .8 .9 .10 อะ มันก็ได้หมดแหล้ว ออกไปต้นไม้
คุณพลอยแสง
บอกเลยมันแหลกมาก
ก็ สักพักแล้วอะค่ะ
แหลกมากๆเลยนะครับ
แล้ว
ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะฮะ
เพื่อนที่คณะค่ะ
แต่เซิร์ฟผมแหลกมาก เลยมันมาเล่นยากนะ ก็ไม่มีอะไรมาก
เสียดาย
นะฮะ
ที่อดจีบแป้งเหรอคะ
เสียดายที่อดจีบ ช่างมันเถอะครับ คุณพลอยสวย
1 2 3 4 5 6 7 8
พลอยใส
เรียก
9
พลอยเฉยๆก็ได้ค่ะ
1 2 3
จ้ะพลอย
1 2 3 4 5 6 7 8 9
แฟนคุณนี่ก็คุยเก่งเหมือนกันนะ
เราก็ไม่ต้องมาเป๊ะเล่นต่อหรอก
ปากตอรอราแบบคุณนี่ เกิดราศีกรกฎใช่ไหม จะบอกให้นะว่าผมเป็นคนดีเรื่องโหงวเฮ้งลายมืออะไรพวกเนี้ยนี่ เรียนมา
เรียนไว้หลอกจับมือสาวอะดิ
ขี้ระแวง
1 2 3 4แล้วก็
ดูให้จริง
2
ดูให้ทุกปีเลยนะ คุณนี่ก็เป็นคนที่ มือนุ่มเหมือนกันนะเนี่ย เออมาดูจริงๆแล้ว มาเร็ว
คูณ2
เป็นลูกคนเดียว
นะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
ที่เส้นฝ่ามือ
กดแชร์
บ่งบอกว่าคุณเป็นปีเป็นศิลปะ
หรือกดติดตามและกด Subscribe นะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย